แล้วแต่ว่า ผัวเพิ่นไปไส
หัวเราก็สงบแบบนี้แล้ว
เอ้าพี่น้องเอ้ยผัวสิโง่ <laughs> เออหมอน้อยนี่เอาออกกันลงส่งให้เพิ่นกัน
เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
โดยโดยโดย
เออเนาะ อ่ามานั่งคนคนพี่น้องเอ้ย
ว้าโธ่ โคตรโพกโมกแตงแล้วบาทนี่ กำลังย่องอยู่เนาะว่า ขึ้นมารอบนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส แม่นและตอนขึ้นมาเนาะ
โดย
บัดเตยตอนลงเมื่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่า
คนบ่เห็นทางบาทนี่เนาะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนค่ำๆอ่าบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นบัดใดมาพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อตอนค่ำๆ โดย
จะได้ขอลำลาครับ ลงสู่อ้อมกอดครอบครัวคือเก่าอยู่แล้ว
โดยพี่น้องเอ้ยว่ากำลังออกมาแต่ เฮือนซ่านน้องงามพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้กับทั้งวอจันมันไปมอบ อ่า อาหารไก่เนาะ
อาหารไก่แล้วก็
อาหารไก่แล้วก็
ล่ำลากันพี่น้องเลย
ลำลาโอ้ยพี่น้องเอ้ยออกมากับ
ครับ
ตอนฮับด้วย
คน
ฝนตกบาดนี้โอ้ย
พายุ อ่ามืดมัวบืนหดทางบาดนี้พี่น้องเลย
ขอเด้อเฮาขอเด้อเนาะ ล่าล้างหมู่พี่น้องเอ้ยมือนี่
น่าจะได้เอาเมื่อน้ำหลังหมู่แล้วเฮามันนี่
ทีมงานเฮาออกเมื่อก่อนแล้วเนาะแต่
ลงก่อนแล้ว ทยอยกันลงก่อนแล้วเนาะตามหลังกันลงไปแล้ว
ทยอยก็ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย บัดคักกลับเอาฝนตกพี่น้อง
อื
เอ้าผมไปยังให้กว่าขึ้นมาแล้วฝนตกเนาะ
ม อ่าชุ่มเย็นชุ่มเย็นเนาะข้าวของเฮากาถือว่า
ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย
เบิดเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ เรียงเอิดเติด
<laughs> โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อสูงรถทาง
จะได้บาทเดียว
อ่าฝน ไล่หลังพี่น้องเลย
อืมเนาะ
โอ้ฝนไล่โคตร
อ่า ฝนไล่ก้นแล้วบาทนี้ จังว่าจะตกฮอดสุดทางฮอดสวรรณเขตบ่แห้งเนาะ
ว่าหรอกพี่น้องเลยก็เที่ยงคืนหมดแล้วฮอด
โดย พี่น้องเลยนะค่ำมืดอะไรตอนนี้
เนาะ
เวลาหกโมงอะไรตอนนี้เนาะ
อ๋อโต
หกโมงแรงหกโมงเย็นแหละ
หกโมงแรงพี่น้องเลย้
โอ ยว่าเจ้าว่าสิหาซื้อหยังก็ให้ทั้งพ่อแม่เพิ่น้
โอ ยว่า สิบ่แม่นเว้ากี่ตัวเอ่อแม่อ้วนนี่ก็บ่บาดนี้เนาะตุ้ย เราว่าเราอยากกินแล่น
โอ้ยพี่น้องเลย
บ่ได้สิบ่มีให้เราทำแล้วอันนี้เนาะ
ฝนตกกันนี่ไผยืนขายเนาะ พี่น้องเอ้ยเอาไปรุ่น
โอ้ย ฝนแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ไปรุ่นไปส้มนำกันพี่น้องเอ้ยว่าทั้งบ่าวจันทร์เพิ่นสิ ซื้อของฝากของต้อนให้แม่เพิ่นบ่อยู่เมาะ อ่า
มีแต่เราไหม้แล้วเมื่อเนาะ
โอ้ เอา คือตกอยู่บอลเดียวนะพี่พี่น้องเลย ฟ้าวเด้อฟ้าวตกห้ามกันเด้อ หอดเฮือนซ่านก่อน
โอ้ทางนั้นบัดแจ้งพี่น้องเลย
โอ้ย ใครอยู่สาใครอยู่หูเนาะพี่น้องเลย
โอ้
<laughs> มีหวังอยู่เนาะมีหวังอยู่จ้ะ
โอ้เห็น เห็นแสงแดดอยู่พี่น้องเลย
เลย
น่าจะตกแต่ น่าจะเป็นฝนแม่ม่านบ่เนาะ <laughs> อ่าฝน
มันทางบ่ คนมันทาง
ฝนเล่น
คนเลย
ฝนไปว่าไปตามเงินมิ่งเนาะ
เลย อ่า เนาะ คือว่าเขาของเฮานี่เสื้อผ้าหน้าหน้าแพ้ของเจ้าเรียบร้อยเกลี้ยงกันเติดเนาะ
เยี่ยงกระเตือนเนาะ อ่าข้างหลัง
ข้างหลังพี่น้องเลย
บาง
อืม เนาะ
เกี่ยงแล้วพี่น้องเลยโอ้แจก
เกลี้ยงหมดเลยตอนมานี่
แจกนี่บ่คือ บ่คือขายพี่น้องเลยเนาะ
เลย
แป๊บเดียวก็เบิดของแจก
อ่า
อ่าถ้าขายนี่มันยากยากแน่พี่น้องเลย
เลย
บ่มีใครอยากซื้อเนาะ
โอ้แม่นเลยเนาะพี่น้องเลย
อ่า
เฮ้ย
ทางนี้ก็
โอ้โห
ตากฝนเมื่อพี่น้องเลย
ถอดทรงถอดเสื้อแล้วกันเนาะย่านเสือเปียก
อ่าแต่เว้นกำลังส่องตาพี่น้องเลยหกโมงแลงเนาะ
เลย สิบ่ได้หยังแล้วนอกจากหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
หน่อไม้ก็เขาก็ซื้อตั้งแต่น้ำไอ้นาเฮือนน้องงามมาแล้ว
โอ้
แต่ไปนำทางไอ้บ่ฮู้ว่าสิมีอีกบ่พี่น้องเอ้ย
ว่าเนาะ
มันค่ำแล้ว
มารุ่นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย
เลย ระยะการเดินทางอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อตอนนี้เนาะ
โอ้เบิดแล้วฝน
เบิดแล้วเนาะ
เรียบร้อย อ่าตก
ไปไปใส่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิมี
ตก
อ่า
เอาไม่ดอกตอกทางอีกบ่เนาะ
ถ่ายบรรยากาศหน่อไม้หน่อตอกมีอยู่บ่วันนี้เนาะอ่า
ไปเบิ่งน้ำกัน
<laughs> แต่ตอนนี้มีแต่ฝนนะพี่น้องเบิ่งเด้อเนาะ
กำลังสีโง่โค้งเมื่อเด้อพี่น้อง
อ่าเนาะ ขอบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เพิ่นอ่าเข้ามา อ่าเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเนาะการเดินทางของพี่น้อง
ยังสักทีนี่
โอ้ใส่เบิ่งเบิ่งฮะ
เบิ่งอยู่หัน โอ้พี่น้องเอ้ย เราขายยังหั่นน่ะ
ไปไปไปถอยเบิ่งเบิ่งฮะเนาะ
นั่งตากคนอยู่เนาะ
โอ้
คนเดียวโดดเดียวเดียวดายแท้
ใช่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 
เอ้ยลงเบิ่งอยู่
เออ
บ่าวอันบุญ
ไปก่อนเด้อ โอ้ย
นี่
มันคือนางโจโคอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลย
แม่นนี่เราขายยังหั่นน่ะ
บ่เห็นกลางคืนนี่ย่านได้เนาะ <laughs> เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยลงมึงก่อน
เฮ้ยลงมาเบิ่งอยู่หัน
โอ้ย
เราขายยังอันนี้เนาะ
อึ๊บอ่าพี่น้องเอ้ย สบายดี ขายยังนี่นะ ฮะ ขายหน่อไม้บ่ หน่อไม้เจ้าบ่นี่ ฮะ โอ้เว้าความลาวบ่ได้สมัยนี้พี่น้อง โอ้สิได้เดบาทนี่ อ่าหน่อไม้บ่นี่น่ะ โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนั้นของเจ้าบ่ ของแม่นบ่ของเจ้าตัวน่ะ โอ้ยเบิ่งคอยนั่งก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อของเจ้าเท่าไหร่ของเจ้านี่ บ่
ของเราบ่
ของเจ้าว่านี่น่ะท้องท้องเท่าไหร่
เออไอ
จะได้นี่
ไอ
ฮะ
บางไอ
จักจักพัน
เออ
จักพันจักพัน
บางเอ็กบางเอ็กบ่
เออ
บางบางเอ็กสิบพัน
สิบพัน สิบพันเนาะ
เออ
โอ้ย
โอ้ ของเจ้าเองบ่
เออ
โอ้โดยโดยมานั่งตากฝนอยู่
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขาจะซื้อซอย
เออ
เป็นหยังเป็นหยังอายบ่
ชื่อซอย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อาย เอ อ อาย
อืม
โอ้หามาตอนเช้านี่บ่คือเตเว่นนี่ หน่อไม้นี่
เฮีย ยังเฮียหรอบ่ <laughs> บ่
สิบพัน
พ่อเอ้ย
บานไอ
ฮะ
บาน
บาทเอ็ก
ไอไอ
โอ้ยตายคักบาทมึนตึบบาทจันเลย
เออ
เฮ็ดได้บาทเดียว
ของไผ
เออ เออ
ฮะ
ก็สิพัน
สิบพัน
เออตรงสิพัดคนพี่บ้า
เนาะ
เอ้า
ใช่ไหม
อ๋อเพิ่นบ่เพิ่นบ่เต็มบ่
เจ้า
อ๋อ หน่อไม้ลาวบ่นี่
เจ้า
โอ้ได้ถุงเดียวนี่บ่ มีถุงเดียว
ได้ท่องเที่ยวเดินไปซื้อเขาไม่ได้เขากิน
อ๋อ้
โอ คนแบบว่าใครคนบ่ร้อยเนาะคนบ่บ่เต็มบ่
เจ้า เจ้าอ้วย
อ๋อ
เออ
ค่อยนี่แหละ
เอื้อยเจ้าเนาะ
เอื้อยเจ้าเอง
เจ้า
เออ โดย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 เนาะ
อย่างพ่อจังว่าเพิ่นอายเนาะเมื่อกี้นี่
อ่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังก่อนนี่
บ้านห้วยลา
บ้านห้วยลา
เจ้า
โอ้เมืองเชโปนเนาะ
โอ้
เจ้า
โอ
อื้
โดยใช้อีหลานั่นกะมาขายหน่อไม้บ่นาง
ม
อาหิวมาพี่มาพี่โอ้ยตากฝนอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
ฝนก็ตกวันนี้
ขายทงเท่าไรเจ้าน่ะ
ชิบ
สิบพันคือกัน
โดย
เบิดเท่านี้บ่หน่อไม้ เบิดแล้วบ่
เธออาต้องให้สาย
เบิดแล้วเนาะ <laughs> ซื้อนี่ไหน ซื้อ
ชื่อนางดู
นางดู
เจ้า
จักปีแหละ
อยู่ไหน บูกัน
เออพระบุญ
แต่ต้องเพื่อนอยู่กับบะมี
แต่มีแล้วแต่ว่า ผัวคนไปใช้
หัวเราก็ชนะแบบนี้แล้ว
เอ้าพี่น้องเอ้ยผัว
เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> โดยโดยโดย
เออเนาะ อ่ามานั่งพ่นปนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เนาะ
นั่งค่ายน้ำไม้นี่แหละอายเอ้ย บ่มีข้าวกิน
หมูมีข้าวกิน
ขอโทษเด้อ
เจ้า
ถุงเดียวยังไม่ได้ขายอยู่ อ้าวพี่น้องเอ้ยไปหา ได้ถุงเดียวเนาะมื้อนี้เนาะประมาณได้เนาะ บ่ได้ซื้อข้าวบ่ มันสิจุบอยู่บ่ข้าวถุงหนึงโลนึง
บ่ได้จุบเวลาซื้อไปกลัวกิน เอาหยับจะ
อยู่
พี่น้องเอ้ยของอีนางนี่จ้ะ
อ่า แลกกับสิพันคือกันเนาะ มีถุงเดียว เดี๋ยวไม่ไล่งามเนาะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออพี่น้องว่าหน่อยว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าว่าซื้อข้าวก็โลหนึ่งสิบสองพันบ่ได้เนาะ
โดย
บ่จุบซะ
สิบสองบุจุบฮอดเข่าถุงหนึ่งเนาะโลหนึ่ง
แม่น อืม
ถูกพี่น้องเฮ็ดที่ไดสบายนี่
เดี๋ยวบาทนี้เนาะ
เอาอยู่บ่เข่า เอามีเข่าอยู่ในรถเอาอยู่บ่
เอา
ฮะ
เอา
เอาเนาะ เออเด้อ
<laughs> เอื้อยเจ้าบ่
เจ้า
เอ้ยแท้ๆนี่บ่
อ๋อ
เอื้อที่แท้นี่แหละ
อันนี้ลูกเจ้าบ่เนี่ย
เจ้านี่ลูกคอยลูกคำพาหมดนี่
เอา
พ่อตายแล้ว
เอาแล้วบ่บ่มีผัวบ่
เจ้า คอยบ่มีครัวครัวตายแล้ว
เป็นเป็นไม่ไม้
แม่หม้ายตัวนี้เนาะ
แม่ไม้
อ๋อลูกสอง
อ๋อ
แม่ก็เป็นแม่ไม้
เอาสบายครับพี่น้องเนาะลูกจะคนนี่แบบเมนบ่
นี่ลูกคอยสามคนนักผู้ชาย
สามคน
โอ้หนาวสั่นงอดอยู่พี่น้องเอ้ย
หนาวบ่ครับ หนาวเนาะ อะไรว่าบุญมีอยู่บ่เสื้อผ้าน้ำรถหั่นมาเปลี่ยนให้เพิ่นอยู่
โอ้ มีอยู่มีอยู่เนาะ
เนาะ
โอ
เออ้ อันนี้เดี๋ยวว่าจันสิซื้อซอยเด้อนี่เด้อ
ใส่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 เนาะ โดย
เจ้า
เดี๋ยวสิซื้อซอยเนาะ
อ่า
<laughs> แต่พอได้
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเสื้อผ้ามาให้เบิ่งก่อนกันเนาะ
เมียนเอาเสื้อผ้ามาบ่อยู่เนาะ
โดยโดยพี่อันนี้
ไป เบิ่งรถก่อน
ข้างกันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เปียกเปียกหมดเลย ฝนก็ตกห้ำ เนาะ
ไหนล่ะ
อ่า
อยู่พุ่นแล้วอยู่พุ่นแล้ว
ถ่ายอยู่หันก็ได้เนาะถ่ายอยู่นี่แหละเนาะ อ่า
มันเปียกมันเปียก
มันเปียกพี่น้องเอ้ย อ่า ใช้อีนางเฮือนเจ้าซะ
นี่เด้
อันนี้ว่าเฮือนเจ้าเออโดยเฮือนเฮือนเจ้าได้ใส่อยู่ใช้
เพื่อนคอยพุ่นได้คันทางนั่นเด้เพื่อนตุกตุก
คนตุบๆแคมทางกู
เจ้า
อยู่กับไผเจ้าน่ะ
อยู่กับแม่บ่มีข้าวกินคือกัน
อยู่กับแมว
หา หาหน่อไม้ชื่อข้าวกิน
หาหน่อไม้บ่มีข้าวกินเนาะ ไปหาหน่อไม้มาเนี่ยมาขายแล้วก็ไปซื้อข้าวกินบ่
เจ้า เจ้าชื่อข้าวโล
โอ้โดยเนาะ เป็นหยังต้นปลายสาเหตุขอโทษเป็นหยังผัวเจ้าถึงอ่าเป็นเป็นเป็น
ผัวค่อยตายผัวก็เป็นพี่บามู
ฮะ
เป็นพี่บ้า
ผัวเป็นผีบ้า
โดยโดยโดย
เจ้า เป็นบามูแล้วตายตกน้ำ
อ๋อ อ๋อขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นผัวเป็นบ้าหมูแล้วก็
ตกตกน้ำ
ตกน้ำแล้วก็เป็นโรคช็อกเนาะแบบมันแข็งกระด้างเลยนะพี่น้องเอ้ย
เจ้า
โดยโดยมา
มามา
เอาเสื้อผ้า
เบิ่งก่อน
เบิ่งพี่น้องเลย
หาได้ยัง
อ่า
เด้อเด้อเด้อ
เปียกเปียกเปียกเปื้อนมาเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ เลือกเบิ่งเลือกเบิ่งเนาะอ่ามีเสื้อผู้หญิงผู้หญิงเด้อ
อ่าเลือกเบิ่งเด้ออ่าปั้นกันปั้นกันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวลังหนึ่งพอดี ทางบ่บุญเพิ่นเนาะอันมีหมู่อยู่สวรรค์เขต
โดย แมนหมู่สวรรณเขตโดย
ขายเสื้อผ้าแล้วเพิ่น แจกให้ว่าซั่นเนาะเพิ่นมาแจก
แม่นเพิ่นฝากมาหาแจงให้พี่น้องทางเหนือนี่แหละเนาะพอดีเลย
อย่าพาญาติกันเด้อเลือกเอา
อ่าเลือกเอาเด้อ
<laughs> หนาวได้พี่น้องไงเนาะฝนตกฟ้าผู้ฟ้าฝน
อ่า โอ้
มืดอยู่ทางเหนือผู้เนาะ
ไล่ก้นมาอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ โอ
เออ้
ขอเลือกเด้องามบ่
เด้องามบ่อ้อเนาะอ้อ
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
อ้อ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 
อ๋อถูกคอยเด้อคอยเด้อ
กล้วย
พี่น้องเอ้ย อืม
เออเออมีแต่เสื้อผู้หญิงเนาะ
ปันกันมีเสื้อผู้หญิงพี่น้องเอ้ยเสื้อผู้ชาย
ผู้ชายบ่เอากระยา
เนาะ
เออ เอ้าละแกงนี่งัว เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ละแกงบ่
ละแกงละแกง พี่น้องเอ้ยผู้ ญาติกันระบาดนี่
เอา
เอา ได้แล้วไว้นางได้แล้วมาพี่เจ้าบัดนี้ได้แล้วบ่ได้จักตัวแหละ
เออได้สามตัวเดี๋ยว
อ่าได้สามตัว โอ
ระเบาซื้อหน่อไม้ซอยเด้อ
้
เนาะ โอ้ยเงินกับเบิดระบาดนี่พี่น้องเลย
<laughs>
ไหนแหละเพิ่งก่อน
เบิ่ง <laughs> ขากลับมันจากเบิดเงินเนาะมันกลับไปได้พี่น้องเอ้ย เออ อ่า คอยเด้อเอา เด็กน้อยน่ะเอาเมื่องามบ่เอ็กเนาะ
เออ
อ่าลองใส่บางเบิ้งลองใส่บางเบิ้ง พี่น้องเอ้ยผู้นี้แหละเนาะเพิ่นนั่งตากฝนอยู่ ขายหน่อไม้ทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็เป็นคนอ่า บ่ค่อยเต็มเพิ่นว่าเนาะก็เป็นเอื้อของเพิ่นแหละมานั่งขายหน่อไม้ โอ้ขนาดเพิ่นซ้ำนี่ก็ยังรู้จักมาขายหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เพื่อยังมาแลกเงินเนาะ
ไหนอันมาพี่สองคนอันน่ะที่ว่าเพิ่นขายหน่อไม้บาดนี้
มาพี่เอ้ยอ่า
đâu đâu
มาเอาเงินเด้อวันนี้เด้อ <laughs> เอาเอาเอาเลือกเอาเลือกเอา
เอองามเนาะ
เลือกกันเด้อเอาปันกันเด้อ
งาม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 
โดยเลือกเอาเลือกเอา โอ้พี่น้องเอ้ย
เนาะอันนี้ของอีหล่าเนาะเจ้าชื่อนี่ไหนนั่งเจ้า สุขสมัย
สุขสมัย
จักปีแล้วนี่
ทำไมหนาวนะ
บ่ฮู้อายุ เข้าโรงเรียนอยู่บ่
อืม
น่ะเจ๊บัง
ออกแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้สิบพันเนาะ บ่จันเอาให้สามพันได้เด้อ เออบ่
ขอบใจลูกขอบใจ
บ่ต้องทอนเด้อ เออเอามาซื้อกินเดี๋ยวเมื่ออันต่อเติมความฝันเด้อเนาะ
โดย
อันนี้ก็สิบพันเนาะ
เออ
อันนี้ค่าดอกไม้เจ้าเนาะ
อืม
อันนี้เอาให้เจ้าเด้อ
เออ
เออขอบใจ
ใจ
อ่า
งามบ่เสือฮะ
ใช้ได้อยู่บ่
เอาอัน
อ่า
เจ๊บังได้
อ๋อพี่น้องเอ้ย โยนเงียนโยนเงียนผู้ เนาะ คือสิแม่นเล็กน้อยสามสี่หลังคาหลังอะไรเนาะ บ่เล็กน้อยในบ้านนี่บ่เลยบ่
เจ้า
โอ
โอ้ยบ่บุญคนเอาคนขายหน่อไม้ไปซื้อเข่าได้
้ โอ้
เข่าเจ้ายังอยู่บ่เข่ารักไม่เท่ามาน่ะ
โอ้ ยังอยู่เจ้ายังอยู่เนาะ
เอามาให้เพิ่นเนี่ยคนละสองถุงก็ได้
เนาะ
นี่สองคนนี่
สองคนเนี่ยเนาะโดยโดยเดี๋ยวเบิ่งเข้ากันพี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะเหลือจักทงแน่ตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใช้เข้าอยู่ทางใดล่ะพี่น้อง อ่าโตใช่โอ้ได้หลายแท้
เออ
โอ้ปั่นกันเด้อ
ปัดกันนี่
เนาะพอใส่ได้ก็ให้พอใส่
เออปัดกันดู
โดย
เอาตัว
โดยโดย
เออ
อ่า
ไอตอนไม่เต้า
มาพี่มาพี่ยืนเคียงกัน
อึ๊บไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นว่าหา
บ่บุญ ไปใส่เสื้องาม
เฮ้ยโอ้ งามแท้บาทนี่เนาะโอ้ย
งามเนาะ
งามไปว่าได้ไรงามนี่
งามอ้อนอ้อบ่
อ๋อ
แม่นบ่ บ่สาว
อ่า
งามนี่ว่าจังไดภาษาเจ้า
อ่า
อ้อเนาะ
เจ้า
อ้อนอ้ออ้อเยี่ยม
อ๋อ อ๋อนออ๋อนอ
เอ
<laughs> เออเอาซะอีหล่า
อ
เข้าเจ้า
ไป
อ่า
เอาให้ไผแน่
ให้อีละ
ให้อันว่าสาวเพิ่นเนาะ
เนาะคนนี้เนาะ
สองสี่กิโลเด้อ
สี่กิโล
เอามื้อหนึ่งกิน อยู่นำกันบ่
บ่
โอ้อยู่คนละครอบครัว
ต่างกัน
เออเอาเนาะ
อืม
เออเอาเมื่อกิน
โดยโดย
เอาให้อีหลาเพิ่นแน่
อีละบัดนี้เนาะ
ขอบใจ
อีละซื้อไว้ได้ก็
นี่ก็
สุขสมัย สุขสบาย
สุขสมัย
สุขสมัย
โดย
โอ้พี่น้องก็มาขายหน่อไม้เหลือผู้ยางละทงเมื่อกี้เนาะขี่รถผ่านไปจ้ะ
สื่อม่วนขนาดเนาะบ่เนาะ เออคือยางละถง
โอ้ เนาะ อ่า
พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้อยู่นำกันบ่จ้ะสองคนนี่
บ่
คนละครอบครัว
อยู่คนละเฮือน
เจ้าคอยอยู่เฮือนนู้นคอย
เป็นแม่ใหม่คือกันพี่น้องเอ้ยลูกสามเนาะ
โอ้มาสามาพี่น้องเอ้ย
โดยไปไปเอามาให้เพิ่นหนึ่งเด้
มาเอาอยู่
<laughs> อ๋อเถอะ เออ อยู่บ้านยังก่อเจ้าว่าเมื่อกี้นี่
บ้านห้วยละอา
ห้วยละอา
เจ้า
เมือง บ้านห้วยละอาเมืองเซโปนเนาะ
เจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เพิ่นจากไปจักปีแล้วผัวเพิ่นผัวสิ
ห้า
ห้าปีแล้ว
เจ้า
โอ้โธ่
ลูกสามคน
อยู่สามคน
เออ
ใช้ลูกเจ้าน่ะผู้ใดเนี่ย
หมอนี่ผู้หนึ่งโอ้ได้เสืองามตัว
มาพี่ฮัม
ไหน
เนาะ
เออสองคนสามคนนี่บ่
เจ้า
อาโธ่
ถ่ายปีหัวปีเลย่ได้นี่เนาะ
ผู้ชายเบิดเนาะ
บ่สองคนผู้หญิงนี่ผู้ชาย
อันนี้ผู้หญิงบ่
เจ้า
โอ้ยนึกว่าผู้ชายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ เสื้อใส่เมื่อกี้เนี่ยบ่เนี่ย
เจ้า
อาพอดีเลยเนาะได้แล้วพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้พอดี่เลย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
หมอน้อยเพิ่นก็หนาวสั่นยอกๆอยู่ ลูกกกผู้นี้เนาะ
เจ้า
อืมผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง บ่หำอันนี้ก็สิประมาณสี่ห้าปีเนาะ
เออ
ผัวเพิ่นจากไปแต่รุ่นแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออเอาเอา
จากจากไปจากปีแล้วพ่อเนี่ย
ห้าปีเลย
ห้าปีแล้วเนาะ
เจ้า
เลี้ยงลูกสามคน
เจ้า
เป็นใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย
ใหม่ลูกสาม
เอาซะ ปลาบุญกับจิซอยเข้าตอนเล็กกันหน่อยนะเด้อให้เจ้าเด้อมาสู่พุงสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อ
เจ้า เจ้า
อ่าเอา
เป็นข้าวเหนียวเด้อนึ่งเอา
ซอยข้าวเหนียวเด้อเออหนึ่งกินเด้อ
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ยอ่า
หนาวเนาะอีหล่ะเนาะ หนาวแห้ง
ใช้เพื่อนเจ้าน่ะคือว่า
โดย
เอ
เอ
อ
ออยู่หิมทางเนาะ
แคมทางเนาะ
โอ้ทางนั้นก็เฮือน อืม
เหลืออีกถุงหนึ่งบ่จันเลยใช่
เข้าบ่
ตู้นะก่อนเลย
มาพี่มาพี่แม่
มาพี่
อ่าทุกยากเกิดเฮือนอยู่ไม่ได้เว้อเข้ากินไม่ได้ดิ
มาพี่เลยมาพี่
อื
ตาคือว่า
ม <laughs> เออ
ซอยในนี่เฮือนอยู่ก็ไม่ได้ที
โอ้เฮือน
เฮือนเฮานี่
เออ
เพื่อนเจ้าอยู่นี่เนาะ
ลูกยากบ่มีผัวอยู่ผู้เดียวนี่ลูกเฮานี่
เอ้า มีแต่บ่มีผัวแท้
อืม
นายลูกเฮานี่แม่ห้าง
มีแต่คนบ่มีผัว
แม่ห้าง
ในห้างอีกบ่นี่
มีห้างบ่ เป็นยังไงคือว่ามีห้าง
ผัวป้า ผัวป้า อยู่จ้ะ
หมู่บ้านจังที่บ้านนี่บ่จันคือมีแต่แม่ม่าย
พี่น้องก็เป็นหมู่บ้านลับแลบ่เนาะบ้านนี้เนาะ
อยู่อยู่เฮือนนี่เฮือนอยู่ไม่ได้
มีแต่ผัวตายแล้วก็ผัว
เขาเอาไปไหน
ปะ
ผัวปะบ่เจ้าน่ะ
เนาะ
เออดู
เป็นหยังคือปะด่าผัวเก่งบ่จัก
ผัวกินยามา
เอ้า
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พันผัวเกินทันทีเลยบ่
เสพของมึนเมาเนาะ
เออเขาก็เมาตี
อยู่นำกันบ่ได้บัด
เมาก็ตี
ลูกจะคนเจ้าน่ะ
เมาเลยตีลูกตีเมียว่าซั่น
ลูกเฮานี่ห้าห้าคน
เออ
อยู่อยู่มาจักปีแล้วรถตามมาปี
ลูกเฮาเจ็ดปีแล้วอยู่เดียวเออเออ
เจ็ดปีแล้วเกินห้าปี โอ้ยพี่น้องมีแต่แม่แม่หมายก็แม่ห้างกันเนาะ
<laughs> เออ
เอาชาพระวุ้นเหลือเขาอยู่ท้องหนึ่งเนาะสิให้ทั้ง
เดี๋ยวเอาเอาให้เพิ่นเบิดซาเนาะพี่น้องเนาะสิได้เอ่อลำลาพาจากมีโอกาสหน้าผ้าใหม่มาสิมาแวะใหม่เด้
เอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
จ้า
อสิมาอุดหนุนใหม่ห้านน้อย อ่าห้านน้อยหิมทางพี่น้องเอ้ยขายหน่อไม้เนาะ อ่าถูก เอ่อระมัดระวังเด้อซุมเจ้าขายหน่อไม้กันเนาะ
คือว่าท้องนี้เป็นท้องสุดท้ายปิดจ็อบเลยบัดนี้อาจารย์เดินบัดนี้เนาะ
จ้า
อืม
พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเดินทางไปแหละกลับคืน สู่ครอบครัวเฮาก็ได้เอ้าเอื้อเฮาซอยเจ้า
ที่จะดูลูกเออตุดีมีแห้ง
โดย
สุดเอ้ยดี ลูก
เอา
เออ
นี่แม่นี่นะโอ้ตุดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ย
ไปหนึ่งสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อ โดย
เอา
เออ
เจ้าคือกันเด้อบังลูกบังเต้าเด้อบัดนี้เด้อสู้ๆต่อไปเด้อเห็นบ่
ใจ ใจ
อ่
<laughs>
ลูกเอ้ยดีมีแห้ง
า
โดยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สู้ๆเด้อเจ้าเด้อเลี้ยง
จ้า
โดย
ลูกสามคนแม่หมาย ไปได้บาทเนี่ยเฮากะ
โอเค เมื่อละพี่น้องเอ้ย
คำมือตื่นตาเลย
ทำละ ได้ละไม่เพิ่มอีกสองถุงเมื่อตอนเมียเนาะ
โดย <laughs> เมียก็โทรตามแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
ได้ช่วยหักใจเล้ยกับป้า
เอ ย
เออเมื่อป้าก่อนเด้อบ๊ายบายเด้อ
ป้าช่วยหัก บ๊ายบา
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
ย
อ่า
เนาะ
เออเล็กช่วยหักอ่ะ
สู้ๆได้เข้าได้ทั้งส่งทั้งเสือเมื่อนี้
โดย
เออเมื่อเมื่อเมื่อไปจู้จู้เนาะ
จู้จู้จู้ไปจู้จู้
จู้จู้ เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออจู้จู้จู้
ท่านนี่ก็ สรุปสลาบสรุปจะรออยู่ท่านนี่ก็บ่มีบัตรเบิดแล้วเฮาก็เนาะ
เบิดแล้วพี่น้อง
ขากลับพี่น้องเอ้ย
ต้มขนมเบิดเกลี้ยง
กระตุ้มขนมเบิดเกลี้ยงเลยมารอบหน้าเนาะรอบหน้า
รอบหน้ารอบในเด้อพี่น้องเด้อ
คือหมู่บ้านไว้พี่น้องเอ้ย มาฝากมาตอนเพิ่นไปซะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็ ฝนตกห้ามยี่ๆอยู่ตอนนี้ก็ได้ ขอเดินทางก่อนเด้อเด้อบาดนี้เด้อ อ่าเนาะ โอ้เมื่อไรทางนั้นก็ได้ อ่าทางเพิ่นเป็นอ่าเป็นคนบ่เต็มเนาะ
เออ คนเต็มตัวนี้
อ่า อ่าผู้ที่มานั่งอยู่นี่เป็นคนบ่เต็มเนาะ
เออ
อ๋อ เพิ่นละมาขายหน่อไม้
ใครละไหม คนมาเต็ม
อ๋อพอดีบาบุญเนาะขี่ผ่านมานี่พี่น้องเอ้ย
เออ
ฝนตกก็แห้งเมื่อกี้น่ะป้าเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ผู้เดียวเจ้าคออยู่
นั่งอยู่นี่เดียวมัน
เดียวเนาะ
คนทุกข์ยาก
คนทุก
กาคนคนไปเฮ็ดบ่ได้นะ
โดโดโดเนาะ
คนได้พวกคือกันหมด
โดโดผู้ พากันเมื่อล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ย่างได้ข้าวได้น้ำแล้วก็ ย่างเลาะเมื่อละบาดนี้ โอ้เนาะบาบุญก็เหลือข้าวจำนวน หกถุงเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเนาะจำนวนหกถุง ไปให้ทาง อ่าผู้เพิ่นบ่เต็มเนี่ยพี่น้องมาขายหน่อไม้หรือหน่อไม้ถุงเดียวนั่งเจ้าคออยู่เนาะ ขบวนผ่านมาพอดีแวะเบิ่งพอดีเลยพี่น้องเนาะกากบาบเนาะ เอาจะได้ก็สู้ๆพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญนี่ก็ได้ สู้ๆสุกคนเนาะ สิเดินทางเมื่อก่อนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำมืดตื่นตาละบาดนี้ตะเว้นก็สิลับ ขอบฟ้าไปแล้วฝนกับโปรยปลายลงมาแล้วผู้พี่น้องเอ้ย เฮาสิเดินทางกลับก่อนมันเหลือสองคนโคโลบาดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าหมู่ทีมงานก็ลงไปบ่แล้วบาดนี้เนาะ กะโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่บุญก็ขอสิดำลาพาจากพี่และน้องไปเด้อขออนุญาต เดินทางไปก่อนบัดนี้เนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยกะบ่บุญขอบุญขอบคุณเด้อสำหรับการติดตามเบิดสู่ผู้สู่คนตั้งแต่ขึ้นมาทางเหนือจนสิลงจากเหนือไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยกะพี่คอแม่พี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ <laughs> ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งกายทั้งใจจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออยู่ดีมีแห้งวัดสุขุสุขคน คลิปนี้กะ ถ่ายบรรยากาศตอนกลับให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อเนาะ มื้ออื่นพบพ้อกันพุ่นแหละ สวรรณเขตเนาะ ก็สิเข้าไปเยี่ยมยามทั้งน้องนุ้ยน้องอึ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก่อสร้างเพิ่นฮอดเฮ็ดเฮ็ดเฮือนฮอดขั้นตอนได้แล้วเนาะ โดยโดยก็ไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทีนึงเนาะไปก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเด้อไปก่อนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย